โครงการศิษย์เก่า นทอ พี่น้องปันน้ำใจ ณ โรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา วัตถุประสงค์ จัดหาโต๊ะสำหรับเด็กนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อย ตัว ทาสี ปรับปรุงอาคารห้องน้ำ จัดทำป้ายหน้าหอประชุม เพื่อให้น้องนักเรียนได้มีโต๊ะนั่งเรียนที่เพียงพอโต๊ะเรียนเดิมที่พังชำรุดไป เพื่อความสวยงามเจริญตาเจริญใจ
นะ พี่พี่เป็นศิษย์เก่าพี่ก็เลยมาดูโรงเรียนเผื่อจะมีอะไรมาช่วยโรงเรียนได้
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อ่า อ๋อซื้อใหม่มาแปะงี้เนาะ
เราไปซื้อใหม่มาแปะ
จ้ะ
มาแปะโดยเราไปเก็บนี่ของเก่ามันใช่ไหม
จ้ะจ้ะเอาโครงไว้อย่างเดียว
แต่แต่มันก็เก่าแต่เรามาทาสีมันมาเป็นของใหม่เลย
อ่าจ้ะจ้ะจ้ะ
แต่เราประหยัดไม่กี่บาทเหมือนกันแต่
เออ
เล็กเราเลยไม่กี่แต่เราก็ทำ
เล็กโครงเดิมเนาะ
นี่ที่ว่าขาดกำลังทำอยู่
จ้ะจ้ะ
ทำได้เป็นเป็นแสนกาย
อืม
แต่ไปซื้อนี่น่ะตอนนี้ซื้อตอนนี้ขาดห้าสิบ
จ้ะ
ร้านมันไม่มีขาย
จ้ะ
มันมันเป็นมันไม่มีขายทั่วไปเห็นมันโกงแบบนี้ต้องไปสั่งมันทำเป็นเดือน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
รุ่นผมคนช่วยห้ามให้คนช่วยผมก็ขอรุ่นผมทำผม
อ๋อครับผม
เป็นแบบนี้แหละตัวโต๊ะมันน่ะ
อ๋อ
พอซื้อแค่นี้มาเปลี่ยนเนาะ
ครับ
ขานี่
อ่า
และความสวยงามของอาคารห้องน้ำ เพื่อการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ร่วมกันพบปะสังสรรค์ของบรรดาศิษย์เก่า พี่น้อง ผู้ร่วมก่อตั้งโครงการมีความประสงค์รับบริจาค บริษัท ห้างร้าน และบุคคล เพื่อสนับสนุนเงินงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ตามกำลัง หากพี่น้องศิษย์เก่าท่านใดสนใจในโครงการ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของศิษย์เก่า นทอ พี่น้องปันน้ำใจ สามารถติดต่อได้ที่ โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ติดต่อคุณเกยูนธัญญาหาร เราหวังว่าจะได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากทุกท่าน ชาวเลือดดำแดง โนนไทยคุรุอุปถัมภ์
ทิวทุ่งนาแลละลิ้วแสนสดใส เสียงลมพัด ต้นสนหวาน